รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม กองคาราวานมิตรภาพไทยจีนนะครับ 15,000 ไมล์จากเทือกเขา อันไตสู่สุวรรณภูมินะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่มณฑล ก้านซูนะครับ ซึ่งเราจะออกเดินทางจากก้านซูมุ่งลงใต้นะครับ ไปยังสันซี เสฉวน ยุนนาน แล้วก็เข้าสู่ แขวงบ่อแก้วในลาว แล้วก็ลงสู่เชียงราย อันนี้เป็นแผนของเรานะครับที่จะทำการสำรวจเส้นทางนี้นะครับ ตลอดเส้นทางเราจะผ่านเมืองต่างๆ ที่มีความสำคัญสำรวจธรรมชาติเราได้เก็บภาพมาฝากท่านไปติดตามชมครับ
วันนี้คาราวานมิตรภาพไทยจีน 15,000 ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิ ได้เดินทางออกจากเมืองหลันโจวกันตั้งแต่เช้าค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเราต้องแยกกันเดินทาง ให้สมาชิกส่วนหนึ่งมาทางรถไฟความเร็วสูง และส่วนที่เหลือก็ค่อยๆขับรถข้ามภูเขาที่มีหิมะ และอุบัติเหตุบนถนนที่เกิดจากหิมะ ตามมาสมทบกันทีหลัง เช้านี้เมื่อรวมทีมกันได้ครบ ขบวนก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ
ครับวันนี้เป็นวันที่ 12 ของการเดินทางของเราคณะคาราวาน 15,000 ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิ เส้นทางการเดินทางตามเส้นทางสายไหม วันนี้ตรงกับวันที่ 25 พฤศจิกายน 2558 เมืองไทยตรงกับวันลอยกระทงครับ คณะคาราวานของเรานั้น เดินทางออกจากเมืองหลันโจวนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลกานซู ซึ่งมุ่งหน้าเดินทางเข้าสู่ตามเส้นทางสายไหม ในเมืองเป่าจีมณฑลซานซี วันนี้นะครับโอ้อากาศหนาวเย็นติดลบอยู่ที่ประมาณสัก1องศา เช้านี้บรรยากาศที่เมืองหลันโจวนั้น ถือว่าเป็นเมืองเก่ามีมาตั้งแต่สมัยเส้นทางสายไหมนะครับมาโคโปโลนั้นเดินทางค้าขายกับจีน ยุโรปแอฟริกานั้นน่าจะผ่านเส้นทางของเมืองหลันโจวแห่งนี้ เพราะว่าการเดินทางในครั้งอดีตนั้นเดินทางโดยทางน้ำนะครับ เส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำหุ่งโห หรือว่า หวงเหอนะครับตามภาษาจีนกลาง ซึ่งมีความยาวเป็นอันดับ2ของจีนนะครับรองจากแม่น้ำแยงซีเกียง ความยาวของแม่น้ำหวงเหอนี้อยู่ในความยาวประมาณเกือบ 6,000 กิโลเมตร คณะของเรานั้นได้เดินทางออกจากนอกเมืองนะครับ ไปเมือง ม่านจีซานนะครับ เมืองม่านจีซานนั้นถือว่าเป็นมรดกโลก ที่เป็นถ้ำพุทธศิลป์นะครับ ซึ่งลักษณะของภูเขาลูกนี้คล้ายๆกับกองข้าวสาลีนะครับในทุ่งนา มีภูเขาสูง จึงเชื่อว่าเป็นภูเขาม่านจีซาน ซึ่งมีความหมายว่าภูเขากองข้าวสาลีนะครับ เมื่อคณะเราเดินทางไปถึงผ่าน หุบเขานะครับ ขึ้นไปบนภูเขาต้องบอกว่ามีความสวยสดงดงามของประติมากรรมที่สวยงามที่มีอายุนับพันปีสร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์กิน ตะวันออกตอนปลายนะครับราวคศ 384 นะครับถึง 417 พร้อมด้วยช่วงทางการเดินทางตามเส้นทางสายแพรไหมแห่งนี้นะครับ คาดว่าเส้นทางนี้มีอุโมงค์พระใหญ่นะครับ มีการเจาะชะง่อนผามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อุโมงค์ม่านจีซานนั้นสัมผัสกับความสวยงามของศิลปะที่ได้สะสมความงามของ ยุคสมัยปราณีตถึง 6 ราชวงศ์นะครับ ช่วงราชวงศ์ หวู ในสมัยสามก๊กนั้นถือว่าเป็นราชวงศ์ตอนใต้เหนือ ในคริสตศตวรรษที่ 3 ถึง 6 ศิลปะลีลาใหม่ในยุคของราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่งนะครับในยุคของคริสตศตวรรษที่ 7 ถึง 13 เสมือนว่าได้มีการจัดนิทรรศการประติมากรรมแห่งภูผาบูรพาทิศแห่งนี้
จากสถานที่สำคัญในมณฑลกานซู เราจะไปยังมณฑลซานซี ที่มีเมืองหลักคือเมืองซีอาน ในช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต สายไฟฟ้าฟูเรอร์ ระบบไฟฟ้าไทยยั่งยืน ท่องเที่ยวไปกับ Sea Island Adventure งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 37 ที่มณฑลซานซีเราเข้าไปที่วัดฝ่าเหมิน ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุข้อนิ้วก้อยของพระพุทธเจ้า
วัดแห่งนี้นั้นมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแคว้นมคธ ได้ส่งคณะพระสงฆ์ได้เผยแพร่ศาสนาไปในดินแดนต่างๆได้สร้างเจดีย์ขึ้นมา 84,000 องค์ เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับที่แห่งนี้ก็ในอดีตกาลนั้นคงไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ได้นำพระบรมสารีริกธาตุข้อนิ้วของพระพุทธเจ้านะครับมาประดิษฐานไว้ พระเจ้าอโศกมหาราชได้สวรรคตเมื่อราวปีพ.ศ. 2312 เมื่อราวปีพ.ศ. 1161 ถือว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์ถัง เมื่อราวปี 2112 เจดีย์แห่งนี้ได้พังลงมานะครับแล้วก็มีแผ่นดินไหวชาวบ้านก็ได้ช่วยกันบริจาคเงินสร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่โดยใช้เป็นอิฐในรูปแบบปัจจุบันนี้นะครับใช้เวลาก่อสร้าง 30 ปีครับในช่วงของการปฏิวัติวัฒนธรรมจีนในช่วงราวปีพ.ศ. 2009 ถึง 2519 นั้น ก็ได้มีการจัดเรื่องของกองทัพพิทักษ์แดงหรือว่าเลสการ์ดนะครับมาดูเจดีย์แห่งนี้จนเกิดการที่จะรื้อถอนหรือว่าทำลาย มีการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับพระสงฆ์ได้มีการ เผาตัวเองเพื่อเป็นการรักษาแห่งนี้ไว้เจดีย์แห่งนี้ไว้ก็ได้มีการ เลิกลากันไปเมื่อปีพ.ศ. 2537 รัฐบาลไทยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุข้อนิ้วพระหัตถ์นะครับ จากวัดฝ่าเหมินแห่งนี้ไปประดิษฐานอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลา 85 วันเป็นการนำพระบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ออกไปนอกประเทศเป็นครั้งแรก ที่รัฐบาลจีนได้อนุญาตได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่ต่างประเทศ
มาถึงซีอานที่พลาดไม่ได้ก็คือที่นี่ค่ะ สุสานฉินซือหวง หรือที่คนไทยคุ้นเคยกันในชื่อ สุสานจินซีฮ่องเต้ ตั้งอยู่ห่างจากเมืองซีอานไปทางทิศตะวันตกราว 35 กิโลเมตร สุสานแห่งนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญ เมื่อชาวนาตระกูลหยางขุดบ่อเก็บน้ำ แล้วได้ไปพบตุ๊กตาทหารที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน เป็นเวลานานกว่า 2,000 ปี ซึ่งเมื่อทางรัฐบาลจีนส่งเจ้าหน้าที่ทางโบราณคดีเข้ามาขุดค้นอย่างจริงจัง จึงได้พบตุ๊กตาหุ่นทหาร หุ่นม้า และกองทัพต่างๆ รวมถึงกว่า 7,000 ตัว ที่ต่อมาสุสานแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมค่ะ หลังทรงขึ้นครองราชย์ในปี 247 ก่อนคริสตกาล จินซีฮ่องเต้ก็เริ่มสร้างสุสานของพระองค์ เพราะมีความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ทรงสร้างหุ่นกองทัพทหารดินเผาจำนวนมาก รวมทั้งรถม้าและม้าศึก เพื่อให้ทั้งหมดนี้ติดตามไปรับใช้และอารักขาพระองค์ในปรโลก และเนื่องด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ทำให้หุ่นทหารดินเผา ม้าศึก และรถม้าจำนวนมากที่ถูกฝังอยู่ภายในสุสาน ล้วนแต่มีขนาดเท่าของจริงทุกประการ รวมทั้งรายละเอียดต่างๆของหุ่นทหารดินเผาและการจัดทัพ ซึ่งเป็นการจัดตำแหน่งตามกระบวนทัพ โดยแบ่งเป็น 11 แถว ประกอบไปด้วยแม่ทัพฝ่ายบู๊ แม่ทัพฝ่ายบุญ พลหอก พลดาบ สารถีประจำรถม้า ม้าศึก หุ่นทหารดินเผาภายในสุสานมีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกัน มีความสูงประมาณ 1.8 เมตร ลักษณะหน้าตา กริยาท่าทาง เครื่องแต่งกายไม่เหมือนกันแม้แต่ตัวเดียวค่ะ รัฐบาลจีนที่รับผิดชอบในการขุดสุสานประวัติศาสตร์นี้ เชื่อกันว่าหลุมกองทัพดินเผาของฉินซือหวง มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 หลุม แต่ในปัจจุบันมีการขุดค้นเพียงแค่ 3 หลุมเท่านั้น เพราะรัฐบาลจีนยังไม่ต้องการทำการขุดค้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเกรงว่าสีของหุ่นทหารดินเผาที่ขุดพบนั้นจะหายไป เราพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ แล้วกลับมาติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ on the world โดย คาราบาวแดงสร้างคุณค่าชีวิต สายไฟฟ้าฟูเรอร์ ระบบไฟฟ้าไทยยั่งยืน ท่องเที่ยวไปกับ Sea Air Land Adventure งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 37 เข้าสู่วันที่ 17 ของการเดินทาง ขบวนคาราวานมิตรภาพไทยจีน 15,000 ไมล์จากอันไตสู่สุวรรณภูมิ ก็เดินทางลงมาถึงมณฑลเสฉวน ที่ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำแยงซีเกียง และเคยเป็นราชธานีของเล่าปี่และขงเบ้ง วันนี้เราใช้เส้นทางเดียวกันกับสมัยสามก๊กที่ขงเบ้งวางกลยุทธ์สู้รบกับโจโฉในพื้นที่เดียวกันค่ะ ที่เมืองเฉินตู เราได้เข้าเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์ที่มีกำเนิดอยู่ในมณฑลเสฉวน คนไทยคงคุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตตัวกลมตาดำที่ชื่อแพนด้าเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ เพราะเราได้นำแพนด้าเข้ามาเลี้ยงในประเทศไทย จนสามารถขยายพันธุ์มีลูกแพนด้าเกิดในประเทศไทยแล้ว แพนด้าเป็นสัตว์ที่มีจำนวนประชากรเหลืออยู่ในโลกน้อยมาก และเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ศูนย์อนุรักษ์แพนด้าที่นี่จึงทำหน้าที่ศึกษาวิจัย และเพาะขยายพันธุ์แพนด้ายักษ์ ซึ่งประสบความสำเร็จสามารถขยายพันธุ์ได้ลูกแพนด้ายักษ์เพิ่มขึ้นมาอีกหลายตัว ความสำเร็จนี้จึงทำให้ศูนย์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์ที่เมืองเฉินตู ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ จากมณฑลเสฉวนเราเดินทางเข้าสู่มณฑลยูนาน ซึ่งเป็นมณฑลที่มีแม่น้ำไหลผ่านกว่า 600 สาย รวมถึงแม่น้ำโขงที่ไหลลงมาผ่านประเทศไทยด้วยค่ะ วันนี้เราเดินทางไปนมัสการพระพุทธรูปเล่อซานต้าโฝ ที่ประทับอยู่บนภูเขาสูงริมแม่น้ำ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง แต่เนื่องจากที่นี่เป็นที่บรรจบของแม่น้ำหลายสาย ทำให้มีน้ำท่วมขังทุกปี จึงมีการคิดสร้างพระพุทธรูปขึ้นเพื่อช่วยปรับน้ำท่วม และต้องใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 90 ปีจึงจะเสร็จ นับเป็นพระพุทธรูปหินแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เมื่อเข้าถึงเขตปกครองตนเองชนชาติไทย 12 ปันนา ที่นี่ทำให้เรารู้สึกเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้นทุกที ด้วยบรรยากาศของวิถีชาวบ้านที่คล้ายคลึงกับคนไทย สามารถสื่อสารกันได้ในบางคำที่เราออกเสียงคล้ายคลึงกัน จากเมืองเชียงรุ้ง ขบวนคาราวานใช้เส้นทางผ่านเมืองหลวงน้ำทาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตรงเข้าด่านห้วยทราย ด่านพรมแดนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ 21 วันของการเดินทางยาวไกลจากเทือกเขาอันไต เหนือสุดของดินแดนจีน ไล่ลงใต้กันมาจนถึงพรมแดนสุดท้าย ก่อนที่เราทั้งหมดจะนำรถเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย เป็น 21 วันที่เราได้ประสบการณ์มากมาย ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของผู้คนบนเส้นทางที่เราแวะเข้าไปหยุดพัก ได้ลิ้มรสชาติอาหารที่อร่อยแตกต่างกันไปตามพื้นที่ ได้ชื่นชมงานศิลปะที่งดงามอลังการ ได้สัมผัสธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ บางสถานที่นั้นงดงามเกินจะพรรณนาให้ท่านผู้ชมซึมซับได้ในช่วงเวลาสั้นๆของการออกอากาศ และทันทีที่เราข้ามพรมแดนมายืนอยู่บนแผ่นดินรูปด้ามขวาน นามประเทศไทย ชาวคาราวานมิตรภาพไทยจีนก็ได้รับการต้อนรับครั้งแรกจากพี่น้องชาวไทยเหล่านี้อย่างอบอุ่นและงดงามค่ะ
ตลอดเส้นทางจากเทือกเขาอันไตสู่สุวรรณภูมินะครับทางตอนเหนือนั้นเราได้ผ่านพื้นที่ที่เป็นประเทศจีนนะครับผ่านมณฑลต่างๆแล้วก็เราได้เห็นความมหัศจรรย์ ของ ภูมิประเทศของจีนในทางตอนเหนือนะครับรวมทั้ง ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนะครับซึ่งแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์ของตนเองซึ่ง สืบทอดกันมายาวนานนับเป็นพันๆปีนะครับได้เห็นการสร้างบ้านแปลงเมืองบนทะเลทรายแต่สามารถที่จะพลิกฟื้นให้ มีการเกษตรที่ สมบูรณ์ได้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เป็นฝีมือของมนุษย์นะครับ วันนี้สำรวจธรรมชาติของเราจะนำท่านมุ่งตรงไปยังมณฑลต่างๆนะครับแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทย นะครับซึ่งก็จะผ่านซันซีผ่านเสฉวนยูนนานแล้วก็ลาวแล้วเข้าเชียงของแล้วครับในตอนต่อไปสำรวจธรรมชาติจะ อวดของดีก็คือเข้าสู่ประเทศไทยและจะอวดของดีทั้งของพี่น้องชาวไทยให้กับขบวนมิตรภาพ ไทยจีนครั้งนี้ด้วยนะครับไปติดตามชมกันในข่าวหน้าครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมก็อยากขอเชิญชวนน้องๆในระดับประถมศึกษานะครับคือผมได้ตั้งโครงการตำบลของหนูเรามาดูกันซิว่าน้องๆจะเขียนเรียงความได้เก่งขนาดไหนช่วยกันเขียนเรียงความในหัวข้อที่ว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างคุณค่าชีวิตในตำบลของหนูนะครับติดตามรายละเอียดและประกาศผลได้ทาง www.carabao.co.th หรือเข้าไปดูที่ Facebook ตำบลของหนูอย่าลืมส่งมาเพราะว่าจะมีทุนการศึกษาให้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าพลาดนะครับ